มาติดตามข่าวจากศูนย์ประชาสัมพันธ์ของสำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 52 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดผสมเทียม ลงพื้นที่ดำเนินการผสมเทียมให้กับแม่โคของนายโชติ แก้วนภา ที่บ้านโคกธาตุ ตำบลจระเข้มาก และแนะนำให้เกษตรกรหมั่นสังเกตอาการโค เพื่อเฝ้าระวังป้องกันโรคลัมปีสกิน โรคปากและเท้าเปื่อย พร้อมทั้งได้ประชาสัมพันธ์การปฏิบัติงานของหน่วยให้กับเกษตรกรในพื้นที่ต่อไป ณ บ้านเลขที่ 12 หมู่ที่ 8 ตำบลจระเข้มาก อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์
ขอบคุณหน่วยนพค52ครับ ที่มาผสมพันธุ์วัวให้ผมครับ ขอบคุณครับ
เรือเอกหญิงชิชยาคำสิงห์ ศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา รายงานค่ะ